สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับสู่รายการ Take Care ด้วยกันและกันนะคะ รายการที่มีสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพมาฝากเพื่อนๆในทุกๆวันโดยบอลลุ่งเบลลิสค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มีวิธีในการดูแลกระดูกสันหลังคดโดยไม่ต้องกินยามาฝากเพื่อนๆค่ะนะคะ อย่างที่บอกว่ากระดูกสันหลังคดนั้นเป็นอันตรายที่เป็นภัยเงียบสำหรับพวกเราทุกคนที่เป็นได้ในทุกๆคนในคลิปก่อนๆนะคะ คราวนี้เรามาดูวิธีในการดูแลกระดูกสันหลังคดโดยไม่ต้องกินยากันค่ะนะคะอ่าข้อแรกค่ะเพื่อนๆ ข้อแรกนะคะก็คือการออกกำลังกายค่ะเพื่อนๆ การออกกำลังกายต้องเน้นการออกกำลังกายที่ช่วยยืดเหยียดกระดูกสันหลังค่ะ การยืดเหยียดกระดูกสันหลังเนี่ยมีส่วนมากๆนะคะ แล้วควรออกกำลังกายที่เป็นการออกกำลังกายให้แกนกลางลำตัว หรือที่เรียกว่า core body เนี่ยแข็งแรงนะคะสำหรับท่าในการออกกำลังกายที่ช่วยทำให้แกนกลางลำตัวแข็งแรงก็อย่างเช่นท่าแพงท่าไม้กระดานนะคะเอ่อหรือว่าเอ่อออกกำลังกายที่ โดย มีเทรนเนอร์นะคะเป็นคนที่ช่วยฝึกสอนให้เราก็ได้นะคะที่ต้องบอกให้เทรนเนอร์เนี่ยช่วยเน้นในในส่วนของกระดูกสันหลังของเรานะคะแล้ววิธีดูแลกระดูกสันหลังคดอีกส่วนหนึ่งนะคะก็คือเป็นส่วนสำคัญมากๆนะคะอันนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะนะคะก็คือในเรื่องพฤติกรรมค่ะเพื่อนๆนะคะที่ลุงเคยบอกมากในคลิปก่อนๆแล้วว่าพฤติกรรมค่ะสามารถทำให้กระดูกสันหลังเราคดได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นนะคะถ้าเราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้เราก็จะสามารถป้องกันนะคะในการที่จะไม่ให้เกิดกระดูกสันหลังคดได้ค่ะเช่นพฤติกรรมในการทำงานนะคะซึ่งเรานั่งทำงานวันละแปดชั่วโมงคนที่เป็นสาวออฟฟิศนะคะส่วนใหญ่จะเกิดปัญหานะคะก็คือเราต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะให้มีการปรับเปลี่ยนอิริยาบถบ่อยๆนะคะหรือท่านั่งที่ถูกต้องนะคะการยืนที่ถูกต้องนะคะการใส่รองเท้าที่ไม่สูงเกินไปการสะพายกระเป๋านะคะการแบกเป้นะคะหรืออะไรต่างๆการนอนอะไรเงี้ยค่ะซึ่งเพื่อนๆก็ไปสามารถไปศึกษาหาความรู้ได้นะหรือกลับไปดูคลิปก่อนๆของเราก็ได้นะคะแล้วส่วนสำคัญส่วนสุดท้ายค่ะเพื่อนๆที่จะช่วยในการดูแลกระดูกสันหลังคดโดยไม่ต้องกินยาก็คือควรที่จะมีอุปกรณ์นะคะในการช่วยนะคะเดี๋ยวนี้เพื่อนๆอาจจะไม่ทราบนะคะว่ามีอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะคะที่คนไทยเป็นคนผลิตนะคะก็คือชุดสุขภาพเบลลิสของเรานั่นเองค่ะเพื่อนๆที่เป็นเครื่องมืออันนึงค่ะที่จะช่วยทำให้กระดูกสันหลังเนี่ยอยู่ในแนวตรงได้ตลอดเวลาแล้วก็ดูแลสำหรับคนที่มีปัญหากระดูกสันหลังคดหรือป้องกันไม่ให้เกิดกระดูกสันหลังคดได้ค่ะเพียงแค่สวมใส่เป็นประจำในทุกๆวันเท่านั้นเองโดยที่เราไม่ต้องกินยาเอาสารเคมีเข้าไปในร่างกายให้เกิดโทษกับร่างกายนะคะเกิดอันตรายกับร่างกายเลยค่ะเพื่อนๆดังนั้นนะคะอันนี้คือวิธีในการดูแลกระดูกสันหลังคดของเราได้เป็นอย่างดีค่ะนะคะข้อมูลในวันนี้ถ้าเพื่อนๆคิดว่าดีแล้วก็มีประโยชน์ฝากเพื่อนๆช่วยกดแชร์นะคะหรือกดถูกใจเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากค่ะสวัสดีค่ะ